สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Reel ช่องที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความมัน ความเท่และเรื่องราวใหม่ๆในวงการรถจักรยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เรามีหนึ่งในรถสกูตเตอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของความน่ารักและสไตล์ มาพูดถึงกันครับรถที่คนไทยรู้จักกันดี และตอนนี้กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก กับเจ้า Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก รุ่นที่หลายคนรอคอยว่าจะมีอะไรใหม่ มีอะไรเปลี่ยนและคุ้มค่ากับการอัปเกรดหรือเปล่า Honda Scoopy ถือเป็นรถที่อยู่คู่กับคนไทยมานานเกินกว่า สิบ ปี จุดเด่นของมันคือดีไซน์โค้งมนสุดคลาสสิก ผสมผสานความทันสมัยที่ขี่ได้ทั้งวัยรุ่นและวัยทำงาน ใครที่อยากได้รถที่ขี่ง่ายประหยัดน้ำมันดูดีทุกมุมมักจะนึกถึง Scoopy เป็นอันดับต้นๆ และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ เพราะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ล้ำขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเทคโนโลยีและยังคงความประหยัดไว้เหมือนเดิม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ เจ้า Scoopy สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่เน้นเส้นสายโค้งมน แต่ดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถดูทันสมัยกว่าเดิมชัดเจน โดยเฉพาะไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ที่ดีไซน์ใหม่ในทรงวงรีมีไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเล็กเพิ่มความโดดเด่นเวลาเปิดไฟกลางวัน และที่สำคัญคือมีระบบ Auto On Off ที่ช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วย ด้านท้ายก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เช่นกัน ไฟท้ายเลดแบบทรงกลมที่ให้กลิ่นอายของความเรโทรแต่ดูโมเดิร์นมากขึ้น ตัวบอดี้ใช้วัสดุพลาสติกคุณภาพสูง น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ส่วนล้อเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมยางแบบ tubeless ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจมากกว่าเดิม มาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้างครับ Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดขนาด หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ อี เอส พี บวก Enhanced Smart Power Plus ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ใน Honda Click และ Honda Wave รุ่นใหม่ๆ เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอส ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ แปดจุดเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดสาม นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบจ่ายน้ำมันเป็นแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่แม่นยำและช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันได้มากถึง หกสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ตามการทดสอบของ Honda ในโหมด อี ซี อี อาร์ สี่สิบ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในคลาสเลยก็ว่าได้ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบ Idling Stop System ไอ เอส เอส หรือระบบดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง ซึ่งจะช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันในช่วงติดไฟแดงหรือจราจรหนาแน่น เพียงบิดคันเร่งเครื่องก็จะติดกลับมาทันทีแบบไร้เสียงด้วยเทคโนโลยี เอ ซี จี Starter ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Honda ในด้านโครงสร้าง Scoopy สองพันยี่สิบหก ใช้เฟรมใหม่แบบ เอส อาร์ Enhanced Smart Architecture Frame ที่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง แปดเปอร์เซ็นต์แต่ให้ความแข็งแรงมากขึ้นทำให้ควบคุมง่าย และให้ความมั่นใจในทุกโค้ง การขับขี่ในเมืองรู้สึกเบาคล่องตัวและหมุนเลี้ยวได้ง่ายขึ้นมาก มาพูดถึงระบบการสะเทือนกันครับด้านหน้าเป็น telescopic ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบ unit ที่เซตมาให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องเจอกับถนนขรุขระหรือหลุมบ่อบ่อยๆ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง ซึ่งเพียงพอสำหรับรถขนาดนี้แต่รุ่นท็อปจะมาพร้อม Combi Brake System ซี บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าและหลังอัตโนมัติทำให้หยุดได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัยมากขึ้น ในส่วนของฟังก์ชันใหม่ๆ Honda จัดเต็มไม่แพ้กันครับ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลมิเตอร์ Full แอล ซี ดี ดีไซน์ใหม่แสดงผลครบทั้งความเร็วระยะทางน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ มีระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Honda RoadSync ที่สามารถเช็คสถานะรถตรวจสอบน้ำมันและบันทึกประวัติการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟนได้ ช่องเก็บของด้านหน้าใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มีช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C ที่รองรับการชาร์จเร็วใส่มือถือหรือของชิ้นเล็กได้สบายๆ ส่วนใต้เบาะเป็นจุดเด่นของสกูปปี้มาตลอดรุ่นใหม่นี้ขยายพื้นที่เก็บของเป็น สิบเจ็ดจุดห้า ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้ประจำวันได้สบาย ระบบกุญแจเป็นแบบ Smart Key System ที่สามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมระบบกันขโมย Answer Back and Anti Theft Alarm ที่สามารถกดหารถในที่จอดได้ และถ้ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติรถจะส่งเสียงเตือนทันทีเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับ เรื่องสีสัน Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก จัดเต็มเช่นเคยครับ มีให้เลือกหลายโทนทั้งแบบคลาสสิกและสปอร์ต เช่น สีขาวมุกแดง Classic Red White Pearl สีดำด้าน Matte Black Sport Edition สีครีมเบจ Retro Cream Edition สีชมพูพาสเทล Urban Pink สีฟ้าเทอร์ควอยซ์ Fresh Aqua Honda ตั้งใจให้ Scoopy สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มวัยทั้งวัยรุ่นมหาลัยคนทำงานหรือสายคาเฟ่เพราะไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็มีความเท่และน่ารักในคันเดียว มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ครับสำหรับ Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก รุ่นเริ่มต้น Standard คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนรุ่น Smart Key Premium จะอยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และรุ่นท็อปสุดแบบ Sport Limited Edition อาจแตะที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและสีพิเศษที่เลือก เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Yamaha Fazzio หรือ Vespa Primavera แล้ว Scoopy ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มรถสกูตเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าและการดูแลรักษาที่ประหยัดกว่า ในเรื่องขององค์การขับขี่จริง Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่เบาและมั่นใจ เหมือนเดิมการเร่งต้นค่อนข้างดีเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก เครื่องยนต์เงียบและตอบสนองไวส่วนการเบรกและช่วงล่างก็ถือว่า Honda ปรับจูนมาได้สมดุลมากมากเหมาะกับผู้หญิงและผู้ชายที่ต้องการรถขี่สบายในชีวิตประจำวัน อีกสิ่งที่หลายคนจะชอบคือการออกแบบเบาะใหม่ที่นั่งนุ่มขึ้นกว่าเดิม ใช้วัสดุหุ้มเบาะกันน้ำได้ดีความสูงเบาะเพียง เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตรทำให้ขี่ง่ายแม้คนตัวเล็กน้ำหนักรถรวมเพียง เก้าสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้นซึ่งเบากว่ารุ่นก่อนหน้าประมาณ สอง กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายมาก Honda ยังปรับระบบไอเสียใหม่ให้ผ่านมาตรฐานยูโร ห้า ปล่อยไอเสียน้อยลงและมีเสียงที่นุ่มขึ้นกว่าเดิม ตัวท่อไอเสียดีไซน์ใหม่เป็นทรงกลมสั้นพร้อมปลายโครเมียม ดูหรูหราและลงตัวกับบอดี้รถ และแน่นอนครับสำหรับแฟนๆสายแต่ง Scoopy สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมรองรับการตกแต่งแบบ custom เต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนล้อแต่งเบาะเปลี่ยนไฟหรือแม้แต่การ wrap สีสไตล์มินิมอล Scoopy ยังคงเป็นรถที่แต่งได้หลากหลายที่สุดในคลาสเล็ก Honda ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนในตัวบอดี้ และระบบไฟทั้งหมดเป็นแบบ แอล อี ดี เพื่อประหยัดพลังงาน อีกทั้งยังมีการปรับการจ่ายน้ำมันให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในเมืองร้อนอย่างประเทศไทยด้วย พูดง่ายๆเลยครับ Scoopy สองพันยี่สิบหก คือ รถที่เกิดมาเพื่อคนเมือง อย่างแท้จริงทั้งความประหยัดความสวยงาม และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานสายคาเฟ่ก็สามารถใช้ได้ทุกวันโดยไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย เมื่อได้ลองขี่จริงหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า Scoopy สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึก smooth และนิ่ง ก็ว่าที่คิดแม้จะมีเครื่องยนต์เพียง หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่แรงบิดต้นดีทำให้แซงหรือออกตัวจากไฟแดงได้เร็วแบบไม่ต้องเร่งมาก และเสียงเครื่องเงียบมากจนแทบไม่รู้ว่ารถติดเครื่องอยู่ ส่วนในด้านความปลอดภัย Honda ก็ไม่ลืมติดตั้งระบบเบรก Combi Brake ที่ช่วยให้มือใหม่มั่นใจในการขับขี่มากขึ้น แม้ต้องเบรกกระทันหันก็ยังควบคุมทิศทางรถได้ดี ตัวล้อ สิบสอง นิ้วช่วยให้เกาะถนนได้แน่นขึ้นโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งหรือวิ่งผ่านถนนไม่เรียบ พูดถึงความคุ้มค่ารวมๆแล้ว Scoopy สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความประหยัดใครที่อยากได้รถคันเล็กไว้ขี่ในเมืองแต่มีความเก๋ในตัว Scoopy ยังเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่ยากจะมองข้าม และสิ่งที่ทำให้ Honda Scoopy เป็นมากกว่ารถสกูตเตอร์ทั่วไป ก็คือ ความเป็นแฟชั่นบนสองล้อ เพราะ Honda ไม่ได้ขายแค่รถแต่ขายสไตล์ขององค์การใช้ชีวิต Scoopy กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสนุกความมีชีวิตชีวาและอิสระในทุกเส้นทาง ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์คันเล็กที่มีดีไซน์โดดเด่น ใช้งานง่ายและมีเทคโนโลยีครบ Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่ในปีนี้แน่นอนครับ สำหรับใครที่อยากลองจับตัวจริงสามารถไปดูได้ที่ศูนย์ Honda Wing หรือศูนย์ Honda Big Wing ที่ใกล้บ้านคุณได้เลยเพราะตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาโชว์แล้วในหลายจังหวัดทั่วประเทศ และแน่นอนครับถ้าคุณอยากติดตามรีวิวแบบเจาะลึก ภาพจริงเสียงเครื่องจริง หรือเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นอย่าง Yamaha Fazzio หรือ Vespa แอล เอ็กซ์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Ride and Reel ไว้เลยเพราะเราจะมีคลิปต่อเนื่องที่พาไปทดสอบขี่จริงให้ดูแบบใกล้ชิดแน่นอน Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก รถเล็กแต่สไตล์ใหญ่ที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ด้วยความมั่นใจและรอยยิ้ม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง Ride and Reel ที่นี่ที่เดียวครับขอบคุณที่รับชมครับ